นะคะ ค่าตรวจเลือดตรวจอะไรต้องมีก่อนละ1,000อ่ะอย่างน้อยๆต้อง1,000 2,000นะยังไม่ทำอะไรนะคะ แพงมาก <chuckles> ไลฟ์ไป ไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะ รักษาแมว แพงค่ะ <laughs> ของนาเล่นหน้าช่องมีเขียนไว้ว่าถ้าเกิดใครจะ ช่วยก็ได้อะเขียนไว้หน้าช่องเพราะว่าไม่ได้รอไลฟ์หรอกเพราะมัน มันช้า <laughs> หน้าช่องเคยเขียนไว้ว่าใครจะสนับสนุนก็ได้ก็มีคนสนับสนุนมานะคะพี่จ๋า ของนาเล่นน่ะ เขียนไว้ว่าใครจะช่วยสนับสนุนได้ เพราะเราไม่ได้เอาไปมาใช้ส่วนตัวไงคะ แต่ก็มีคนบริจาคมาเหมือนกันนะ สนับสนุนมาเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ ไม่บ่อย แต่ก็มีประปรายนะคะ <laughs> เพราะว่ารอให้ผ่านกฎนี่มันคงยาก <laughs> แล้วเขียนปักหมุดไว้หน้าช่องอะ <laughs> แต่ได้เคยถามคนรู้เขาแล้วบอกไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ผิดกฎทำได้ แล้วแต่ใครจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> รอผ่านกฎมันคงจะยาก ช้า <laughs> ปักหมุดไปซะเลยนะคะพี่จ๋า <laughs> ดีไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ